ศาลมีคำสั่งออกมาให้แอชตันอโศกคืนเงิน 72 ล้านบาทให้กับผู้ร้องทั้งหมด 7 คนนะครับที่จะมีการจะซื้อจะขายและการนี้ทางบริษัทอนันดาได้อุทธรณ์ต่อครับเหตุว่าคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดครับ หลังจากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างโครงการแอชตันอโศกซึ่งเป็นโครงการของบริษัทอนันดาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนสืบเนื่องมาจากคดีที่ดินทางเข้าออกอาคารแอชตันอโศกเป็นที่ดินของรฟม.ที่ได้มาจากการเวนคืนจึงไม่อาจนำมาให้เอกชนได้ใช้ในการประกอบการได้นะครับส่งผลให้ผู้ซื้อห้องชุดโครงการแอชตันอโศก 7 รายที่ยื่นฟ้องเจ้าของโครงการต่อศาลแพ่งกรุงเทพใต้และได้มีคำพิพากษาคดีให้ดำเนินการคืนเงินตามสัญญาจะซื้อจะขายให้กับโจทก์ทั้ง 7 รายเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น 78 ล้านบาท ด้านบริษัทอนันดาดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนได้ออกหนังสือชี้แจงครับว่าน้อมรับและเคารพในคำพิพากษาของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ซึ่งคำพิพากษาดังกล่าวนั้นเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับจึงขอใช้สิทธิอุทธรณ์คดีต่อไปโดยเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนได้ที่ต้นตอของปัญหาและเชื่อมั่นว่าปัญหาจะมีทางออกที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ